สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Curious ด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะพาคุณผู้ชมไปรับชมคอมเมนต์หลังชาวกัมพูชารับไม่ได้ที่นักข่าวจากประเทศไทย ไปทำข่าวที่สนามกีฬามรดกเตโช โดยแฟนเพจของนักข่าวที่ไปทำข่าวมีชื่อว่าแฟนเพจเมนสแตนคือเรื่องนี้นะครับมันก็มีอยู่ว่าทางแอดมินแฟนเพจเมนสแตนเขาก็ได้ไปทำข่าวรวมไปถึงไลฟ์สดแล้วยังได้ลงรูปภาพที่มีราวตากผ้าที่ตากอยู่สนามกีฬามรดกเตโช เหตุการณ์นี้นะครับจึงทำให้ชาวกัมพูชานั้นไม่พอใจเป็นอย่างมากครับคุณผู้ชม ซึ่งทางกัมพูชานั้นนะครับได้หาว่าแฟนเพจเมนสแตนนั้นทำให้ประเทศของเขานั้นเสื่อมเสียครับ ซึ่งในรูปภาพที่ทางนักข่าวแอดมินแฟนเพจเมนสแตนนั้นที่ทำการถ่ายหรือไลฟ์สดนะครับ เขาบอกว่ามีฝุ่นดินแดง แล้วก็ภาพราวตากผ้าที่ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย จึงทำให้ชาวกัมพูชาไม่พอใจเป็นอย่างมาก และที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับ คือทางแฟนเพจของชาวกัมพูชาได้มีการแชร์โพสต์ออกตามล่านักข่าวไทย ด้วยการทำการแคปรูปภาพของนักข่าว แล้วก็ประกาศตามหา พร้อมคำบรรยาย พร้อมรูปภาพว่าทำไมผู้หญิงไทยคนนี้ถึงไม่เคารพประเทศชาติของเรา ฉันได้ยินว่าเธอกำลังพักอาศัยอยู่แถวนี้ เยรูซาเล็ม แต่ฉันมองไม่เห็นเธอนะ ช่วยกันแชร์หน่อยพี่น้องชาวกัมพูชา ใครที่พบเห็นผู้หญิงไทยคนนี้ช่วยจับหน่อยนะ เพราะการที่เขามาทำมันเป็นการดูถูกชาวกัมพูชามาก แล้วทางแฟนเพจกัมพูชาเองนะครับ ยังได้ชี้บ่งบอกว่ารูปลักษณ์ลักษณะหน้าตาและแฟนเพจด้วยนะครับ ซึ่งทางแฟนเพจชาวกัมพูชานั้นนะครับ ยังได้ทิ้งท้ายไว้ว่าโมโหมาก ซึ่งเขามาอยู่กัมพูชาหลายวัน แต่ทำไมเราก็ยังหาตัวเขาไม่เจอ หลังจากโพสต์นี้นะครับได้มีการเผยแพร่ข่าวสารออกไป ก็ทำให้ชาวกัมพูชาเป็นจำนวนมาก ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากครับ บางคอมเมนต์นะครับก็ยังบอกอีกว่าเรื่องนี้อาจจะต้องถึงโรงพยาบาลกันเลยทีเดียวครับ เอาละครับคุณผู้ชมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ และเราก็ไปฟังคอมเมนต์ชาวกัมพูชากันหน่อยนะครับ ว่าจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง แต่ก่อนจะไปรับชมคอมเมนต์แอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าแอดอ่านออกเสียงไม่ชัด เสียงสูงเสียงต่ำ หรืออ่านไม่ได้อารมณ์ยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เรามาฟังคอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านแรกกันเลยนะครับ ก็ได้คอมเมนต์บอกว่าด้วยเหตุนี้ฉันจึงไม่อยากไปเที่ยวในดินแดนประเทศไทยแห่งนี้ คนไทยนั้นอิจฉาอริษยาเรามาก มักแต่จะขโมย เราอยากจะบอกว่าชาวกัมพูชาจำนวนมากไม่ยากจนนะ เพราะเราชาวกัมพูชานั้นไม่เคยขโมยของจากประเทศใดมาเป็นของตัวเองจำไว้ ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านถัดมาครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าอย่าไปหาเรื่องใส่ตัวเลยมันเสื่อมเสียประเทศเราคนสยามเขาไม่เคยมองเราด้วยสายตาดีที่สำคัญประเทศเราต้องเตรียมการอย่างดีสุดความสามารถและโปรดเปิดใจยอมรับข้อบกพร่องและเปลี่ยนให้ดีขึ้นกว่าเดิมให้สมกับชื่อประเทศเล็กๆใจใหญ่แล้วโลกจะได้รู้จักชาวกัมพูชามากขึ้นและรู้ว่าประเทศเล็กๆนี้ยิ่งใหญ่ คอมเมนต์ถัดไปครับก็จะเป็นของชาวอาเซียนนะครับที่ได้มาแสดงความคิดเห็นว่าในฐานะพลเมืองทั่วโลกฉันกังวลอย่างมากเกี่ยวกับข่าวล่าสุดโพสต์นี้ทำให้ฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยและทำให้ฉันรู้สึกว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่ไม่ปลอดภัยสำหรับผู้หญิงข้อความดังกล่าวมีจุดประสงค์อย่างชัดเจนเพื่อข่มขู่และทำร้ายร่างกายนักข่าวไทยซึ่งเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้โดยสิ้นเชิงฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะดำเนินการเพื่อยับยั้งการละเมิดในลักษณะนี้และรับรองว่ากัมพูชาจะเป็นประเทศที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน คอมเมนต์ของชาวกัมพูชาท่านถัดมาครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าประเทศไทยกำลังพยายามที่จะแสดงจุดลบของเราวิจารณ์เราเราต้องอดทนอย่าตอบเพราะมันยังไม่ได้ดูถูกสัญชาติของเราแต่อย่างใดตอนนี้มีหลายประเทศกำลังมองเราอยู่ประเทศไทยกำลังพยายามที่จะจุดไฟเผาเราถ้าเราเผากับมันมันแสดงให้เห็นถึงจุดลบของเราเราคือผู้แพ้ถ้ามีความรุนแรงอะไรจะเป็นปัญหาใหญ่กว่านี้เพราะประเทศไทยจะมีข้ออ้างว่าซีเกมอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของประเทศของเรา คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านถัดไปครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าประเมินให้ชัดเจนว่าคนไทยส่วนใหญ่มีสัญชาติแบบไหนทำให้ชาวต่างชาติรู้มากขึ้นเกลียดเชื้อชาตินี้มากขึ้นถ้าพวกเขายังทำตัวแบบนี้ต่อไปบางทีมันถึงเวลาที่จะเอาคืนทุกอย่างที่ชนชาติพันธุ์เหล่านี้เอาไปจากประเทศอื่นในอดีตเพราะธรรมเนียมที่ไม่สำนึกผิดของพวกเขา ต่อมาก็จะเป็นคอมเมนต์ของชาวไทยนะครับที่ได้แสดงความคิดเห็นว่าประเด็นคือเธอไม่ได้ทำอะไรผิดเธอเป็นนักข่าวแต่ไม่ได้ดูถูกข้อความหรือคำอธิบายของชาวกัมพูชามีแต่รูปจริงรอบสนามกีฬาไม่ใช่โกรธเธอทำไมไม่ใช้มันเป็นแรงผลักดันลองคิดดูว่าสิ่งต่างๆจะดีขึ้นได้ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับนักข่าวคนนี้หรือถูกทำร้ายร่างกายในกัมพูชาความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศจะแย่ลงยากกว่าที่เคยเป็นมาก่อนและที่สำคัญกว่านั้นประเทศไทยเคยช่วยกัมพูชาในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเงินกู้หรือการสนับสนุนการศึกษาและอื่นๆอีกมากมายหากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ไม่ควรคาดหวังความช่วยเหลือจากประเทศไทยอีกต่อไปประเทศของท่านจะโด่งดังไปทั่วโลกที่ต้องการทำร้ายนักข่าวมีชื่อเสียงที่โด่งดังในทางที่ไม่ดีการท่องเที่ยวจะหายไปคนทั่วโลกสงสัยไม่กล้าเดินทางไปกัมพูชาทุกคนคิดว่าเป็นประเทศป่าเถื่อนและมีผลร้ายตามมามากมาย คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านถัดมาครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าเอเชียอุ๊ยไม่ปลื้มกัมพูชาเตรียมการมาดีหาทางจับผิดทำเสียสยามได้ คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับก็ได้มาแสดงความคิดเห็นว่าฉันไปดูวิดีโอเต็มและเขาไม่ได้พูดไม่ดีเกี่ยวกับเราเขาแค่ชมเราเขาชมว่าพวกเราชาวเขมรสามัคคีกันจริงๆทุกคนเป็นมิตรยิ้มแย้มทุกคนรีบไปดูตั้งแต่บ่ายโมงรายการเริ่ม สิบเก้านาฬิกาและเขาก็ชมการรักษาความปลอดภัยและความสวยงามอลังการของสนามกีฬาของเราฉันดูวิดีโอเขาตั้งแต่ต้นจนจบไม่มีอะไรเลวร้ายเกี่ยวกับเราตรงกันข้ามขอให้ทุกท่านใจเย็นๆไว้เพราะเราเป็นเจ้าบ้าน คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านถัดมาครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าอย่าไปทำเขาเลยแล้วก็อย่าไปยุ่งกับเขาด้วยอย่างไรก็ตามเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดทำตัวให้ดีอย่าไปยุ่งไม่มีประโยชน์เลยให้เขาเห่าเถอะเราจะเดินหน้าต่อไป คอมเมนต์ของชาวกัมพูชาท่านถัดมาครับคนไทยบางคนมากัมพูชาในช่วงซีเกมเพื่อวิจารณ์เราเขากลัวเราได้ดีกว่ากลัวต่างชาติสนใจประเทศเรามากกว่าเพราะว่าเรามีวัฒนธรรมและอารยธรรมมากกว่าพวกเขา คอมเมนต์ของชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าสำหรับฉันฉันคิดว่ามันเป็นความผิดของเราที่พวกเขาถ่ายรูปพวกนี้และอีกรูปหนึ่งไม่ต้องหาปัญหาของคนอื่นคนเอเชียจะหาข้อเสียของเราเสมอเพราะถ้ามีปัญหาคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือตัวเรา ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับประเทศไทยคือผู้ชนะของโจรที่ขโมยวัฒนธรรมและคุณธรรมของเขมรของเราอย่างถ่องแท้ไม่กลัวไฟคนไทยที่มากัมพูชาไม่มีเจตนาดีต่อคนกัมพูชาเขาหาแต่ผลประโยชน์อย่าไปเป็นมิตรกับเขามาก คอมเมนต์ต่อไปครับคนไทยเป็นคนที่ไร้การศึกษาและไร้ศีลธรรมที่สุดในเอเชียเราถึงไม่โต้เถียงกับพวกเขาพวกเขาชอบเหยียดสีผิวผู้คนทั่วไป คอมเมนต์ต่อไปครับเราสูญเสียไปมากจากพวกเขมรโง่ๆที่ใช้สินค้าของไทยมาทำงานในไทยมากเกินไปจึงได้เงินคืนกลับบ้าน คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วทุกคนบอกให้ประเทศอาเซียนรู้ตัวตนที่แท้จริงของพวกเขา ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับน้ำพึ่งหยดเดียวรอได้เลยจะพากันซวยทั้งประเทศแน่จากนั้นนะครับก็ได้มีคนมาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมต่อจากคอมเมนต์นี้อีกว่าอยากให้เขมรเป็นคนเริ่มเปิดจังใจแทบจะขาดแล้วมันไม่กล้าหรอก คอมเมนต์ต่อไปครับก็จะเป็นของชาวไทยนะครับที่ได้แสดงความคิดเห็นว่าเรานำเสนอสิ่งที่ความเป็นจริงแต่ว่าคุณรับไม่ได้แล้วกลับจะมาทำร้ายเราแบบนี้หรอไม่พร้อมอะไรสักอย่างก็หาว่าคนอื่นจับผิดแย่จริงๆความคิดเห็นต่อไปครับพี่น้องทั้งหลายยิ่งเขาว่าเราเรายิ่งพยายามแก้ไขผิดตรงไหนยิ่งขาดการพัฒนาเปิดใจพิจารณาและพยายามให้มากขึ้นอย่าวิตกอย่าท้อตอบสนองเสียเวลาทำมาหากิน คอมเมนต์ถัดไปครับ เราเป็นเจ้าบ้าน เราต้อนรับแขก แขกรับเชิญเป็นอย่างไร ประเพณีชาวสยามนี้ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ จงรักษาบารมี เราเป็นเจ้าบ้าน หมาเห่า ปล่อยให้มันเห่า เดินออกมา ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านถัดมาครับ ก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าอย่าไปยุ่งกับพวกเขาเลย รอซีเกมจบก่อน เดี๋ยวค่อยเล่นงานเขา จอมโจร ความคิดเห็นต่อไปครับ ก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าพี่ชายจ้างพวกเราสิ เดี๋ยวพวกเราจะจัดการให้ ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับ ก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าพวกทำข่าวที่จะทำให้เกิดการทะเลาะกัน เพราะว่าคนไทยนั้นชอบเหยียด คอมเมนต์ต่อไปครับ ไทยขี้อิจฉา อยากได้เป็นของตัวเอง ไม่เข้าใจเลยว่านี่หรอประเทศที่พัฒนาแล้ว กว่าจะจบเกมไทยก็เป็นบ้า เพราะความอิจฉา ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับ ก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าถ้าประเทศเขาดีจริง เขาน่าจะไม่ดูหมิ่นกัมพูชานะ หาว่าเราด้อยพัฒนาเหมือนไทย ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านถัดไปครับ คนไทยมีความรู้แต่ขาดมารยาท คอมเมนต์ต่อไปครับ เราต้องเรียกคนงานประเทศเรากลับมาให้หมดนะ ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านถัดมาครับ ก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าพวกเขาไม่พอใจกับความสำเร็จและความปังของเรา เพราะกลัวโลกรู้ความจริง เขาแสดงให้โลกเห็นว่ามันเป็นของเขา และจะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับ part นี้นะครับ ก็จะเป็นของชาวไทยนะครับ ที่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่ากัมพูชาควรมีระเบียบและสภาพแวดล้อมที่ดีที่สะอาด เพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพซีเกมนะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นใน part นี้ ถ้าผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับคุณผู้ชม ในช่วงหลังๆนะครับ เสียงผมเริ่มจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ มันก็เริ่มเบานะครับ ตรงนี้ยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นหรือว่าคิดต่าง หรือใครที่มีประสบการณ์ยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ part นี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีครับ